เดี๋ยวไปปลูกผักดีกะเจ้า โอ้เขาบอกแป่งกันแล้วหมดแล้วโดเนี่ย เจ้าสวัสดีนะเจ้าโบนะเจ้าสวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์เจ้าวันนี้นะเจ้าโบกะนะปลูกผักนะเจ้าปลูกผักไทยในประเทศไอซ์แลนด์นะเจ้าก็คือที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยนะเจ้ามันก็ อากาศมันแบบอากาศมันหนาวไว้นะเจ้าผักอะไรอย่างเงี้ยมันปลูกบ่ค่อยขึ้นเจ้ามันจะปลูกเออมันจะปลูกได้แค่ช่วงฤดูร้อนนะเจ้า อันนี้ก็คือผักของโบนะเจ้า เม็ดตั้งเมื่อสามปีแล้วเจ้าบอกว่าปีนี้ปลูกมันจะขึ้นอยู่ก่อ เดี๋ยวโบจะให้ดูนะเจ้าว่าแปลงผักของโบน่ะก็จะมีตะอี้นะเจ้ามีตะเอี้ย น่ะจากขั้นน่ะ มานี่บดายเนี่ยน้อยเดียวนะเจ้า ปีเนี่ยโบกะมาลาแล้วเนาะเพราะว่าคนอื่นเขาก็แยกกันแล้วอ่ะคนอื่นเขาแยกกันไปจะหมดละเหลือแหมบกี่แปลงนะเจ้าตียังบ่ได้แยกอีเนาะปีแล้วอ่ะโบคุดแปลงขึ้นอย่างสูงเลยเจ้าปีเนี่ยโบโบคุดขึ้นสูงเจ้าโบจะแปลงเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็วานเลยเจ้าเพราะว่า โบขี้ข้าน ขี้ข้านนะเจ้าก็เลยจะจะจะวานเลยไอ้นะเดี๋ยวเคาะเคาะเคาะหน่อยหนึ่งอีเนาะเดี๋ยวเขาไปแปลงแปลงผักกันเลยเจ้าไป อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เนาะโบก็จะเอาแค่ ขั้วกระเสียม อันนี้ก็เป็นแปลงคนอื่นเขาแล้วเจ้าเขาก็ปลูกกันแล้วแล้วอีเนาะ โบนะกับเจ้ายังไม่ได้แปลงนะ เอาเป็นอย่างละวันนี้มาแปลงด้วยกันนะเจ้า เอาเรียบร้อยเจ้าหนึ่งสองสามสี่แปลงเจ้า พอเนาะมีนกน้อย หันกับเจ้า มันมากินไส้เดือนเนอเดี๋ยวโบก็จะปลูกแค่แปลงนี่แปลงเดียวก่อนนะเจ้าโบก็ยังมาปลูกนักเจ้าเพราะว่าถ้าปลูกนักแล้วเดี๋ยวมันกินบะเซียงเนาะ ว่าไปเหมือนกับมันจะขึ้นฮื้อเนาะนะเจ้าก็จะมีผักกาดขาวเนาะแล้วก็มีคะน้าเจ้าคะน้าก็จะมีคะน้าหวานอันนี้เพิ่นว่าคะน้าหวานเนี่ยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คะน้ายอดอีเนาะ ผักจีเจ้าอย่างมะฮู้นะอันนี้เม็ดตั้งแต่ปีแล้วแล้วเจ้าแต่ว่าปลูกบ่หมดปีนี้ก็เลยจะมาแบ่งปลูกเจ้า เจ้าตอนนี้บกอะลงเม็ดผักเรียบร้อยแล้วนะเจ้าแปลงนี่แปลงเดียวนะเจ้าบกอะลงมีผักกาดจ้อนมีคะน้าแล้วก็มีผักกาดขาวเจ้าแล้วก็แปลงนั่นบกอะลงเม็ดผักป้อมไปหน่อยหนึ่งบ่ได้หวานนักเอ็นะ ถ้ามันออกทีนักแก่ก็เดี๋ยวจะจับมันออกเจ้า เดี๋ยวเอาหินกบหน้ามันเนี่ยเจ้าใกล้จะแล้วละใกล้จะแล้วละ เจ้าโบกับปลูกผักของโบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าปลูกผักแล้วรดน้ำเรียบร้อยนะเจ้าความจริงแล้วอ่ะตอนที่โบขึ้นแปลงจะอี้มันก็เจ้าโบต้องเอาปุ๋ยผสมลงไปในดินตัวแต่ว่ากลัวว่าหญ้ามันจะได้กินปุ๋ยของโบน่ะเดี๋ยวรอฮื้อผักโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวโบก็เอาปุ๋ยผสมน้ำแล้วก็มาเทใส่ในดินนะเจ้าวันนี้ไปก่อนแล้วนะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวเรามาพอกันนะเจ้าว่าผักโบจะเป็นจะได้พังเจ้าไปนะเจ้าบ๊ายบายเจ้า